สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น Media Player หรือว่า Hard Disk Player นะครับหรือว่าเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับยี่ห้อ HiMedia นะครับ สำหรับเจ้า Media Player ตัวนี้นะครับยี่ห้อ HiMedia รุ่น Q สาม นะครับตัวนี้สามารถเล่นไฟล์ได้ถึง โฟร์ เค ทีเดียวนะครับแล้วก็มีโลโก้นะครับรองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับหรือว่าสามมิตินะครับนี่คือเครื่องเล่น HIMEDIA Q สาม นะครับยี่ห้อ HIMEDIA รุ่น Q สาม นะครับ รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินะครับรองรับไฟล์ภาพในในระดับ โฟร์ เค ได้เลยนะครับมาพร้อมรีโมทนะครับและตัวนี้ก็เช่นเคยนะครับเสียบ ฮาร์ดดิสก์ได้พร้อมกันถึง สอง ลูกเช่นเดิมนะครับนี่ครับเสียบผ่านช่องต่อ ยู เอส บี นะครับอันนี้ลูกที่ หนึ่ง อันนี้ หนึ่ง หนึ่ง ที บี นะครับอันนี้ สอง ที บี นะครับ ก็คือ สอง ที บี ก็ หนึ่ง ที บี ก็ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกนั่นเองนะครับก็ ตอนนี้เป็น สอง ที บี นะครับก็ สองพัน กว่ากิกนะครับ สองพันสี่สิบแปด กิกนั่นเองนะครับมาดู ช่องต่อทางด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ผมเชื่อมต่อไว้นะครับ ตรงนี้ก็รองรับระบบสัญญาณเสียง optical นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชนะครับนี่ครับ มีช่องต่อ optical นะครับถอดรหัสเสียง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง Dolby Digital ที่ช่องนี้นะครับตรงเหลืองๆเป็นสัญญาณวิดีโอนะครับแดงขาวก็เป็นสัญญาณเสียงนะครับระบบสเตอริโอสอง channel นั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตรงนี้ก็สายแลนต่ออินเทอร์เน็ตตัวนี้สัญญาณเสารับ Wi-Fi นะครับต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวจะมาทำการทดสอบเปิดเครื่องกันเลยนะครับสำหรับเจ้า HIMEDIA Q สาม ตัวนี้นะครับ เครื่องเล่น Media Player นะครับหรือเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับใช้รีโมทนะครับกดเปิดเครื่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ รีโมทเปิดเครื่องขึ้นมานี่เป็นรีโมทของมันนะครับตัวนี้ผมมีสองตัวนะครับรีโมทนะครับ เอาละครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับสัญญาณ ไฟก็กระพริบกระพริบแล้วนะครับที่ external hard disk นะครับนะครับสัญลักษณ์โลโก้มาแล้วครับ นี่คือเครื่องเล่น Media Player นะครับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ HIMEDIA Q สาม นะครับรุ่นนี้รุ่น Q สาม นะครับเมื่อสักครู่ที่ผมรีวิวไปก็คือรุ่น เอช แปด นะครับตัวนี้ Q สาม มาแล้วครับแจ่มทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเอาละครับมาแล้วเดี๋ยวจะทำการ ทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับอันดับแรกเลยผมจะเข้าแอปก่อนนะครับดู YouTube ก่อนใช้รีโมทนะครับ กดไปที่คำว่า My App ก่อนนะครับ My App นี่ครับอันนี้ผมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้แล้วนะครับอ่ามาดูก่อนเดี๋ยวให้ดูดูวิธีการอ่ามาดู อ่าตรงการเชื่อมต่อนี่ครับ Wi-Fi นะครับต่อไปแล้วซ้ายมือสุดนะครับ Wi-Fi ผม connect ไว้แล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ connect ไว้ มีสัญลักษณ์ connect Wi-Fi ก็จะเข้าไปดู YouTube ได้เลยนะครับเข้า Play Store ได้เลยนะครับ เข้าแอป Google Play Store เข้าไปดูนี่ครับ อ่านี่มีแอปต่างๆให้เรา install ได้นะครับใครจะ install อะไรก็ install ไปนะครับ อ่านี่ My App นะครับมาผมโหลดไว้แค่ YouTube นะครับ อ่ามาดูกันเลยครับ YouTube นะครับ เปิด YouTube ขึ้นมานะครับ มาดูกันนะครับ อ่านี่ครับมาแล้วครับเห็นไหมครับ ตัวรีโมทตัวนี้มันสามารถทำเป็นเมาส์ได้ด้วยนะครับถ้าเราจะทำเป็นเมาส์ให้เรากดตรงนี้นะครับ อ่านี่ครับตรงนี้มุมมุมนี้กดปุ๊บครั้งหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เลื่อนไปมันก็จะมีเมาส์เห็นไหมครับเห็นเมาส์ไหมนี่ครับนี่ครับ อ่าเลื่อนเมาส์มาเพื่อที่จะเข้าไปค้นหานะครับแล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นไป ตรงนี้แล้วก็กดค้นหาปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับเอาละครับผมก็จะกดดูช่องตัวเองนะครับเนื่องจากผมเอาคลิปลงช่องตัวเองไว้เยอะเลยนะครับในการทดสอบภาพต่างๆนะครับ อ่ามาที่ Sisaket Channel เห็นไหมครับแล้วก็มา กดเข้าไปในช่องนี้เลยแล้วก็มาที่ playlist นะครับ อ่า playlist นะครับอ่าแล้วก็มา ทำการทดสอบดูได้เลยนะครับดูคลิปตรงนี้นะครับดูคลิปต่างๆนะครับที่ ผมเซฟไว้นะครับมาดูคลิปนี้ครับมาดูคลิปนกกันดีกว่านะครับอ่าดูคลิปนกนะครับ ก็กดไปเลยครับคลิปนกนี่ครับ
ลองหน่อยมาเย็นเวอร์แบบวิตามิน splash รสสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนบิงซูสดชื่นเวอร์แบบน้ำส้มคูณสองสดชื่นเวอร์เวอร์คู่นี้ลองเลย
อ่ามันมีโฆษณานะครับ อ่าตอนนี้มันมีโฆษณาอยู่นะครับ อ่า ครับมาแล้วครับนกมาดูกันครับมาดูคลิปนกนะครับ เน็ตก็จะช้าหน่อยนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้เน็ตช้าครับนี่ครับมาแล้วครับ อ่าเน็ตช้าแล้วนะครับโอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาขยายให้เต็มจอนะครับดูดูนกแบบให้เต็มจอนะครับ ปึ๊บ ขยายให้เต็มจอเลยครับนี่ครับดูครับ สุดยอดนะครับตัวนี้เป็นระบบ Android เช่นกันนะครับนี่คือเครื่องเล่น HiMedia นะครับ HIMEDIA Q สาม นะครับหรือว่าเครื่องเล่น Media Player นะครับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับรองรับไฟล์ สาม ดี รองรับ โฟร์ เค นะครับสำหรับ HIMEDIA Q สาม ตัวนี้นะครับดูภาพนะครับที่เล่นจาก YouTube นะครับคุณผู้ชมนี่เล่นจาก YouTube นะครับ ถือว่าสุดยอดทีเดียวครับเล่นคลิปจาก YouTube นะครับ ได้สบายเลยถ้าเรามี Wi-Fi นะครับนี่มีเสาอากาศนะครับ ก็สุดยอดจริงๆนะครับทดสอบแล้วนะครับสุดยอดทั้งเครื่องอ่านไฟล์ทั้ง โปรเจคเตอร์นะครับที่ Sisaket Channel ได้ทำการรีวิวเดี๋ยวผมจะออกนะครับออกจาก YouTube เลยแล้วผมก็จะไปดู เดี๋ยวให้ผมกดเอาเมาส์ออกก่อนไม่ใช้เมาส์นะครับถ้าเราไม่ใช้เมาส์เราก็กดกดที่เดิมครับเดี๋ยวเมาส์มันก็จะหายไปนี่ครับไม่มีเมาส์นะครับตอนนี้ อ่าจะมาดูเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ นี่ครับวิดีโอนะครับ เห็นไหมครับก็จะมี ยู เอส บี สองช่องเหมือนกันนะครับนี่ครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ กับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับคือมีสองตัวนะครับซึ่งผมเสียบไว้นะครับ external hard disk นี่ครับ สองลูกนะครับเสียบไว้สองสายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับทดสอบอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้หาดูตรงนี้ก่อนนะครับอ่า อ่านไฟล์ภาพยนตร์จาก external hard disk ลูกใหญ่นะครับมาดูกันมาดู ที่อ่า screen test นะครับเดี๋ยวทดสอบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูเรื่องนี้กันนะครับทดสอบนะครับ เป็นการทดสอบนะครับดูครับ ทดสอบไฟล์นะครับ อันนี้ทดสอบเล่นไฟล์จากลูกที่หนึ่งนะครับดูครับดูภาพ แหมเล่นภาพได้แจ่มสุดๆเลยครับตัวนี้ HIMEDIA Q3 ตัวนี้นะครับ HIMEDIA Q3 นะครับ สุดยอดเลยครับดูภาพครับโอ้โห อ่านไฟล์ได้ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชม อ่านได้พร้อมกันเลยนะครับนี่เสียบไว้พร้อมกันเลยแต่ว่าก็ต้องอ่านทีละลูกนะครับหมายความว่าเสียบไว้ สองลูกแบบนี้เลยครับฮาร์ดดิสก์ครับ คุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับดูครับ สุดยอดทั้งโปรเจคเตอร์สุดยอดทั้ง เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้เอาละครับเดี๋ยวไปดูอีกลูกหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะออกก่อน อ่าออกจากลูกแรกก่อน ออกจากลูกแรกแล้วก็ไปลูกที่สองนะครับในลูกที่สองแล้วก็กดกด enter ลงไปนะครับ พอมาลูกที่สองแล้วก็ให้เรากด enter ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะมานี่ครับ ก็มาดูภาพยนตร์มีเรื่องอะไรบ้างครับ มีภาพยนตร์เยอะแยะเลยหนังเฉินหลงอ่า ดูหนังเฉินหลงกันนะครับ มือปราบจมูกหิน นี่ครับหนังเฉินหลงเป็นหนังเก่านะครับเป็นภาพยนตร์เก่า นี่ครับมาแล้วครับ โอ้โหสุดยอดเลย ไอ้ตัวนี้จะเป็นกล่องเก็บหนังหนังไทยเก่าๆไว้นะครับผมเก็บหนังไทยเก่าๆไว้ตัวนี้จะเป็นหนังฝรั่งใหม่ๆเลยหนังฝรั่งหนังไทยตัวนี้หนัง จีนเก่าๆนะครับนี่ครับผมทดสอบไว้เสียบพร้อมกันได้เลยนะครับ เสียบพร้อมกันได้เลยครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับหรือว่าเครื่องเล่น Media Player นะครับ เป็น HIMEDIA Q สาม นะครับตัวนี้ สาม ดี นะครับตัวนี้ดูครับ สุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆครับทดสอบวันนี้นะครับ Sisaket Channel วันนี้ทำการทดสอบนะครับเครื่องเล่น Media Player นะครับหรือว่า Hard Disk Player นะครับเครื่องอ่านไฟล์ ภาพยนตร์ไฟล์หนังไฟล์เพลงจากฮาร์ดดิสก์เหล่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหแจ่มเลยครับฉายภาพยนตร์จีนเก่าๆได้เลยนะครับ โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ก็เสนอขายในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับ Sisaket Channel ครับขาย สามพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ